คุณผู้ชมครับเรื่องต่อมาเนี่ยเกี่ยวกับโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกันแต่คราวนี้เป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่เสพไอซ์จนหลับแล้วก็จอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยภายในซอยประดิพัทธ์ 15 นะครับจนสุดท้ายตำรวจต้องไปตามตัวเจอตัวเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจที่สน.บางซื่อเข้าไปจับกุมตัวนายภูริทัศน์พุ่มพวง นี่ ตอนเข้าไปนี่คือนี่ฮะรถเขาอยู่ตรงนี้อายุ 52 ปีนะครับเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ จับได้พร้อมกับของกลางก็คือไอซ์จำนวน 2 ถุงหนักอยู่พอสมควรครับโดยจับกุมได้ที่บริเวณซอยประดิพัทธ์ 15 ย่านพญาไท การจับกุมในครั้งนี้มาจากตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีชายจอดรถกีดขวางหน้าบ้านบริเวณซอยประดิพัทธ์ 15 ก็เลยเดินทางเข้าไปตรวจสอบพบรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนททหารหอหีบ 8765 กรุงเทพมหานครจอดกีดขวางบ้านของประชาชนอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยเข้าไปเรียกให้ย้ายรถ ตั้งใจแค่นั้นเลย
อืม
พอไปถึงเนี่ยใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในรถ สิ่งที่เจอเนี่ยคืออุปกรณ์เสพยาเสพติดก็เลยเชิญโชเฟอร์แท็กซี่ก็คือภูริทัศน์ซึ่งตอนนั้นที่เจอเนี่ยหลับอยู่นะครับ
ค่ะ
ออกมานอกรถแต่ว่าจากการพูดคุยกับภูริทัศน์เนี่ยให้การไม่รู้เรื่องครับวกวนก็เลยนำตัวไปที่สน.บางซื่อ และเมื่อตรวจค้นโทรศัพท์มือถือก็เลยไปเจอซองยาไอซ์2ถุงซุกซ่อนอยู่ในกล่องโทรศัพท์มือถือครับทำให้ภูริทัศน์เนี่ยสารภาพบอกว่าซื้อไอซ์มาในราคา500 บาทแล้วก็เสพไอซ์มาก่อนหน้านี้จากนั้นเนี่ยขับรถแท็กซี่มาจอดนอนภายในซอยดังกล่าวและสุดท้ายก็หลับไป ต่อมาครับตำรวจก็เลยนำตัวภูริทัศน์ไปส่งตรวจหาสารเสพติดร่างกาย ที่โรงพยาบาลธัญญารักษ์ก็พบว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะครับโดยถูกดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาไอซ์โดยผิดกฎหมายและเสพยาไอซ์ตามกระบวนการทางกฎหมาย
อืม
เนี่ยเสพแล้วห
ค่ะ
ลับไปขวางหน้าบ้าน
ตำรวจเลยจับได้เลยนะคะ
เนี่ย แล้วถ้าเสพแล้วขับล่ะ
เนี่ยแหละ เจออุปกรณ์หลักฐานเพียบ